สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jurassic World Camp Cretaceous Season 2 ในตอนที่ 4 หลังจากที่พวกเด็กๆได้ร่วมมือกันเพื่อเอาตัวรอดบนเกาะอิสลานูบาเป็นเวลามากกว่า 22 วัน ในค่ำคืนของการฉลองความสำเร็จพวกเด็กๆก็ได้พบกับควันไฟปริศนาที่ลอยตุ้มมงตุ้มมงอยู่ไม่ไกลและควันไฟกองนั้นจะเป็นของใครเราไปรับฟังสปอยพร้อมๆกันเลยครับคำเตือนเด็กที่มีอายุไม่ถึงบัณฑิตภาวะกรุณาไปปั่นจักรยานก่อนการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับส่วนเด็กคนไหนที่ยังมีเส้นผมหยิกที่แข็งแรงยังไม่ขึ้นแยกแยะมลภาวะความกาวกับความจริงจังจากกันไม่ได้เนี่ยมึงปิดไปเลย เมื่อเราเด็กๆมองเห็นกองไฟที่อยู่ไม่ไกลพวกเขาจึงตัดสินใจที่จะวิ่งตรงออกไปตรงนั้นโดยไม่สนภัยอันตรายในตอนมืดเพราะจุดมุ่งหมายที่แท้จริงนั่นคือการรีบไปให้เร็วที่สุดเพื่อขอความช่วยเหลือเมื่อพากันหยิบไม้เป็นอาวุธแห้งๆและวิ่งไปยังจุดที่คาดว่ามีควันไฟอยู่พวกเขาก็ไม่พบกับใครเลยดาเลียสที่สังเกตการอยู่บนต้นไม้จึงรีบปีนลงมาเพื่อบอกเพื่อนๆไม่มีกองไฟแล้วทำให้พวกเด็กๆที่เหลือถึงกับอึ้งทึ่ง ทำไงดีอะทีเนี้ยเพราะตอนนี้พวกเขากำลังอยู่ท่ามกลางป่าทึบและเสียงร้องของไดโนเสาร์ที่น่ากลัวก็ดังขึ้น
ปุ่งงี้
พวกเด็กๆที่กำลังกลัวกันจนขี้ขึ้นสมองก็ต่างพากันค่อยๆถอยและเอาหลังชนกันเกนจิถึงกับถามดาเลียสว่าตอนนั้นนายบอกว่าเซราโทคุงอะหากินตอนตัวดำไม่ใช่เหรอฉันพูดว่ามันหากินตอนค่ำไม่ใช่ตัวดำก่อนจะปรากฏร่างของเซราทอคุงพุ่งออกมาจากป่าและเลี้ยวมาเพื่อจะเข้าขย่ำไอ้พวกเด็กๆทั้งหมดจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งหนีในทันทีแต่ในระหว่างนั้นเองโดยความที่เจ้าเกนจิวิ่งไปดูตาม้าตาเรือก็เผลอไปชนเข้ากับกิ่งไม้จนเขาล้มฟุบลงไปแถมแซมเองก็ดันวิ่งมาสะดุดร่างของเจ้าเกนจิและล้มลงไปด้วยดาเรียสจึงรีบวิ่งกลับมาเพื่อช่วยเหลือแต่ตอนนี้มันก็ไม่ทันแล้วนะครับเพราะว่าเซราทอคุงได้เข้ามาใกล้พวกเขาแล้วพวกเด็กทั้ง5คนจึงตั้งท่าตั้งรับเพื่อจะต่อสู้กับเจ้าเซราทอคุงตัวนั้นแต่ไม่ทันไรก็ได้มีระเบิดแสงพุ่งมาจากไหนไม่รู้
ปุ่งฟีดตุ่มแมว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 
จนทำให้ร่างของเซราทอคุงถึงกับแสบตาอียาอียาวิ่งหนีดีกว่าเพราะมันยิงมาหลายลูกเหลือเกินก่อนจะปรากฏร่างของพวกผู้ใหญ่ที่โผล่มาช่วยพวกเขาถึง3คน
วิตายเด็กตะโปก
ไม่นานนักพระอาทิตย์ก็นำพารุ่งเช้าวันใหม่พวกเด็กๆทั้งหมดก็ออกเดินทางไปกับพวกผู้ใหญ่ทั้ง3คนนั้นและเมื่อพวกผู้ใหญ่แนะนำตัวเองว่าตัวของเขานั้นชื่อมิตรและภรรยามีชื่อว่าทิฟฟานีส่วนพ่อไก่หน้าโหดที่กำลังนำทางเราอยู่ตอนนี้ชื่อว่าแฮปแฮปนามสกุลปีแฮปปี้ถึงหน้าตาเขาจะไม่ค่อยแสดงออกก็เถอะดาเลียสก็เลยบอกออกมาว่าพวกเขาดีใจมากเพราะหลายสัปดาห์ก่อนพวกเขาได้ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือใช่พวกคุณหรือเปล่าที่ได้รับสัญญาณช่วยเหลือของพวกเรามิกก็ตอบว่าใช่แล้วเพราะว่าพวกเขานั้นเป็นนักอนุรักษ์สัตว์และชอบถ่ายรูปชีวิตของพวกมันเป็นอย่างมากและการที่พวกเขามาที่เกาะแห่งนี้นั่นก็เป็นเพราะว่า ถ้าหากได้ถ่ายรูปไดโนเสาร์ตัวเป็นๆแล้วก็มันคงจะโคตร Amazing ไม่ใช่น้อยทำให้ดาเรียสถึงกับตื่นเต้นในข้อนี้เป็นอย่างมากเพราะเขาเจอคนที่ชื่นชอบไดโนเสาร์เหมือนกันและไม่กี่ชั่วโมงต่อมากลุ่มของมิดก็พาพวกเด็กๆกลับเข้าไปยังแคมป์และอนุญาตให้พวกเขาทำตัวได้อย่างอิสระจนพวกเด็กๆได้พากันวิ่งสนก่อนจะพากันเข้าไปดูกระโจมของมิดและยาร์ดก็พูดเย้ยหยันเจ้าเกนจิว่าฉันไม่คิดว่าที่เพนท์เฮาส์ของนายจะมีอะไรแบบนี้หรอกใช่ไหมเกนจิก็ได้แต่ทำหน้าเหยเกและบอกว่าของเขาเนี่ยดีกว่านี้เป็นไหนๆก่อนที่ทิฟฟานีจะชวนพวกเด็กๆนั้นทานอาหารด้วยกันพวกเขาที่ไม่ได้กินอะไรมาหลายวันก็ถึงกับพากันตาค้างในทันทีข้อเสนองามๆแบบนี้จะหาที่ไหนได้พวกเขาเนี่ยก็ตรงเข้าไปโซยในทันทีซึ่งในระหว่างที่ทานอาหารดาเลียสก็ขี้โม้ถึงวีรกรรมของพวกเขาที่ผ่านมาพวกเราต่อสู้กับไดโนเสาร์มากมายจนยาสถึงกับต้องพูดเสริมว่าไปที่ไหนเนี่ยก็มีแต่ไดโนเสาร์นะคุณนายแต่มิดก็บอกว่ามันคงจะไม่ใช่หรอกมั้งเพราะพวกเขามาที่นี่ก็ไม่เห็นจะเจอไดโนเสาร์สักตัวและไม่ต้องเป็นห่วงไปอีก2วันพวกเราก็จะออกจากเกาะแล้วและพวกเธอก็จะได้กลับบ้านด้วยทำให้พวกเด็กๆต่างดีใจกันยกใหญ่ก่อนจะโชว์รูปพวกสัตว์ต่างๆให้กับดาเลียสได้เห็นไอ้เจ้าเคนจิเห็นอย่างนั้นก็ถึงกับไม่สบอารมณ์ก็เลยพูดกับดาเลียสว่าฉันก็เคยมีกล้องที่ดีกว่านี้นะแต่ดาเลียสก็ไม่สนใจเอาแต่ห่วงเรื่องไดโนเสาร์ส่วนทางด้านของบุ๊กลินที่สังเกตเห็นคุณแฮปหน้าตาไม่ happy เหมือนชื่อเลยเลยไปถามหยอกๆดูว่าคุณชื่อแฮปปี้จริงหรือเปล่าคะหน้าตาก็ดูจะแฮปแต่อารมณ์ดูจะไม่ปี้ทำให้ตาลุงถึงกับโมโหว่าฉันจะ happy ไม่ปี้มันเรื่องอะไรของเธอทำให้บุ๊กลินถึงกับทำหน้าเหยเกไปก็ได้วะไม่ถามก็ไม่ถามแต่ในระหว่างที่เธอกำลังเดินกลับแคมป์ไปกับเพื่อนๆก็ดันเผลอทำคีย์การ์ดร่วงลงมาจากก้นตาลุงแฮปเลยหยิบขึ้นมาพร้อมกับมองไปที่บัตรเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างบุ๊กจึงรีบฉกออกมาและบอกว่ามันเป็นของหนูนะและมันไม่มีกลิ่นด้วยก่อนจะวิ่งหายแวบไปเจอกับเหล่าเพื่อนๆในกระโจมพร้อมกับบอกเพื่อนๆทุกคนว่านี่พวกเธอฉันว่าคนพวกนี้มีอะไรแปลกๆโดยเฉพาะไอ้เจ้าตะลุงที่ชื่อว่าแฮปปี้แต่ดาเลสก็บอกว่าเธอจะคิดมากเกินไปแล้วนะเธอจะปวดหัวไปทำไมอีกไม่กี่วันเราก็จะได้กลับบ้านกันแล้วทำใจให้สบายเถอะเลยทำให้พวกเด็กๆต้องมานั่งผ่อนคลายกับพวกของมิดแต่บรูคก็ยังมีเรื่องขุ่นเคืองอยู่ในใจไม่หายโดยเฉพาะไอ้ท่าทีลับๆล่อๆของแฮปที่ดูเท่าไหร่ก็ไม่น่าไว้ใจเอาซะเลยจนบรูคตัดสินใจไปซุ่มเพื่อแอบสังเกตพฤติกรรมของแฮปอยู่ไม่ห่างจากกระโจมของเขาแต่ในตอนนั้นไอ้เจ้าเกนจิก็มาตะเอบลูกและบอกว่านี่เธอกำลังทำบ้าอะไรอยู่ครับเป็นผู้หญิงสอดแนมผู้ชายไม่น่ารักเอาซะเลยแต่บุ๊กก็แก้ตัวว่าเธอไม่ได้ทำอย่างนั้นถึงมันจะดูเป็นอย่างนั้นก็เถอะแต่ไม่ว่าจะยังไงเจ้าเกนจิก็ขอเข้าร่วมวงด้วยเพราะเขาไม่ชอบขี้หน้าไอ้คนพวกนี้เอาซะเลยคนบ้าอะไรอวดรวยชิบหายนี่มันด่าตัวเองใช่ไหมเนี่ยจนกระทั่งไอ้เจ้าแฮปเนี่ยหยิบกล้องถ่ายรูปขึ้นมาและกำลังหัวเสียกับมันเพราะว่าดันใช้กล้องไม่เป็นบุ๊กลิงก็ถึงกับจับไตได้นายคิดดูเอาแล้วกันไกด์นำทางบ้าอะไรใช้กล้องถ่ายรูปไม่เป็นอ่ะนี่มันผิดปกติชัดๆและตัดกันมาหาดาเลียสที่ตอนนี้กำลังอยู่กับมิดและทิฟฟานีดาเลียสก็พาทั้งสองคนไปพบกับฝูงกอมปีที่พอทิฟฟานีเห็นพวกมันก็วิ่งตรงดีไปหาและบอกว่า
มานี่สิคะ
ดาเลียสที่ห้ามไว้ไม่ทันก็บอกว่าอย่าไปยุ่งกับมันนะครับแต่ว่ามันไม่ทันแล้วพวกฝูงกอมปี้ได้กระโจนเข้ามา และเกาะบนตัวของเธอจะแหมมจะแหมมจนกระทั่งคุณนายทิฟฟานี่ถึงกับร้องเสียงหลงอียะอาหาอาหาช่วยหน่อยค่ะดาเลียสที่รู้เทคนิครับมือกับเจ้าคอมปี้เป็นอย่างดีก็จัดการปาช็อกโกแลตไปไกลฟิวๆเพื่อรอให้มันออกจากตัวคุณทิฟมิดเองก็ถึงกับอึ้งว่าดาเลียสรู้วิธีรับมือกับพวกมันได้ยังไงก่อนที่เขาจะโชว์คู่มือต่อสู้ไดโนเสาร์ที่เขานั้นได้เขียนมันเองกับมือจากการสังเกตพฤติกรรมของพวกมันหลากหลายสายพันธุ์ยังไงล่ะแต่ในตอนนั้นก็ดันมีเสียงเอะอะโวยวายดังมาจากแคมป์พวกเขาทั้ง3คนจึงรีบวิ่งกลับไปก็พบว่าเจ้าไกด์นำทางอย่างแฮปปี้กำลังดุด่าบุ๊กและเกนจิอย่างรุนแรงว่าทั้งสองคนเป็นเด็กไม่ดีเอาซะเลยไอ้นิสัยที่แอบย่องเข้ามายังกระโจมคนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาตพ่อแม่ไม่สั่งสอนหรือไงเฮ้อจนมิดและทิฟฟานี่ต้องรีบเข้ามาแยกและให้แฮปปี้นั้นไปสงบอารมณ์ส่วนดาเลียสและเพื่อนๆก็พากันเข้าไปเคลียร์กันในกระโจมในเรื่องของบุ๊กลินและเกนจิด้วยเธอก็ยังยืนยันว่าไอ้เจ้าตาลุงที่ชื่อแฮปปี้เนี่ยมีอะไรบางอย่างที่ปิดบังพวกเราอยู่ดาเลียสที่ฟังอย่างนั้นก็เลยโมโหว่าเธอจะบ้าได้ไงพวกเขามาที่นี่เพื่อช่วยเหลือเรานะบุ๊กเลยถามว่าถ้ามาช่วยเหลือแล้วจะมีสัญญาณเตือนภัยไปทำไมเกนจิที่ตอนนี้อยู่ฝั่งบุ๊กลินก็ยังยืนยันว่าไอ้คนที่ชื่อแฮปปี้เนี่ยไม่น่าไว้ใจด้วยเหมือนกันดาเลียสเลยบอกว่าเกนจิเนี่ยก็คงจะถูกบุ๊กชักชวนเขาไปเล่นเกมสืบหาบ้าๆนี้ด้วยนะสิทั้งหมดที่ทำก็เพื่อเพิ่มผู้ติดตามใช่ไหมล่ะบุ๊กก็เลยเถียงว่ามันจะเกี่ยวกับเรื่องผู้ติดตามได้ยังไงฉันไม่มีกล้องซะหน่อยทั้งสองคนก็เลยทะเลาะกันก็เธอทำอะไรทุกอย่างก็นึกถึงแต่ผู้ติดตามนึกถึงแต่ตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วจนบุ๊กทนไม่ไหวเลยเผลอด่าดาเลียสไปว่าก็ใช่สิใครจะไปเหมือนนายพ่อบ้าไดโนเสาร์ปัญญาอ่อนหลงคิดไปว่าคนที่ชอบไดโนเสาร์เป็นพ่อของตัวเองแล้วล่ะสิพอพูดมาแบบนั้นดาเลียสก็ถึงกับโมโหและเดินออกจากกระโจมโดยไม่สนใจเธอญาติเลยหันไปดุบุ๊กว่าปากเธอเนี่ยนะ
เสีย
เมื่อบุ๊กลินวิ่งตามออกมาข้างนอกเพื่อที่จะมาขอโทษก็พบว่าตอนนี้ทั้งดาเลียสและทุกๆคนกำลังเดินจากไปเพื่อไปเตรียมเครื่องมือดูไดโนเสาร์ส่วนตัวของเธอเองก็ได้นั่งเหงาหงอยอยู่คนเดียวแต่เปล่าหรอกครับบุ๊กยังคงมีเกนจิคอยอยู่เป็นเพื่อนและบอกว่าเธอไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะดาเลียสเป็นคนมีเหตุผลฉันว่าอีกหน่อยเขาก็คงจะรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจและการที่ปล่อยให้ผู้หญิงอยู่คนเดียวมันเป็นเรื่องที่แย่ฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเอง เฮ้ยนี่นายจะบ้าหรือไงเนี่ยนายบอกแกอยู่เป็นเพื่อนไปกันเราจะไปตรวจดูกระโจมของแฮปปี้ต่อแต่พอทั้งสองคนกระดึบกระดึบไปถึงกระโจมของไอ้เจ้าตะลุงแฮปปี้ก็พบว่าเขากำลังคุยโทรศัพท์อยู่กับใครบางคนแถมยังตะโกนออกมาเสียงดังว่าไม่ต้องมายุ่งนะไอ้พวกเด็กตะโปกสองคนนี้ฉันจะจัดการมันเองแต่ฟาดโทรศัพท์ลงกับพื้นดังเปี้ยงทางบุ๊กและเกนจิเห็นอย่างนั้นก็ต้องรีบวิ่งหนีสิครับแบบนี้มันผิดปกติเกินไปแล้วเมื่อแฮปปี้เดินกลับมาถึงก็พบว่าเด็กทั้งสองคนนั้นกำลังวิ่งหนีตัวของเขาก็ถึงกับจ้องเขม็ง ก่อนจะค่อยๆเดินตามพวกเด็กๆไปอย่างช้าๆ ทางด้านของกลุ่มดาเลียสและพวกเด็กคนอื่นๆ เขาเนี่ยก็พามิสกับทิฟฟานีมาเจอกับพวกคอยาวที่มีชื่อว่าคอยาวโบซิอัส งงกันละสิ เดี๋ยวถ้าเรียกชื่อผิดเนี่ยก็มาว่ากันอีก เรียกคอยาวนี่แหละไม่ผิดดีพอดาเลียสเห็นว่าทั้งมิสและทิฟฟานีนั้นประทับใจเป็นอย่างมาก เขาก็เลยเอารูปหนองน้ำให้กับมิสดู ก่อนจะพูดเชิญชวนพวกเขาว่าผมสามารถพาพวกคุณไปที่หนองน้ำได้ ที่นั่นมีพวกสัตว์กินเนื้อและกินพืชอยู่ด้วยกันและไม่ทำร้ายกันด้วย ผมรับรองว่ามันต้องเป็นประสบการณ์ที่โคตรจะ Amazing สำหรับพวกคุณแน่นอน มิตรที่ได้ยินอย่างนั้นก็ถึงกับยิ้มแก้มปริแต่ในตอนนั้นทิฟฟานีก็เดินเข้ามาหาและบอกว่าฉันโทรไปถามแฮปปี้แต่แฮปปี้นั้นดันโวยวายขึ้นเสียงดังแปลกๆ ฉันว่าต้องเกิดเรื่องอะไรบางอย่างกับเด็กสองคนที่อยู่ที่นั่นแน่เลย และเมื่อพวกเขาวิ่งกลับมาถึงที่แคมป์ก็ไม่พบร่องรอยของแฮปปี้หรือแม้แต่ตัวของบรูคลินและเกนจิด้วย ทางฝั่งของบรูคลินและเกนจิที่กำลังวิ่งหนีตายเข้ามาในป่า จากการตามล่าของเจ้าแฮปปี้ที่วิ่งตามมาแบบติดๆจนไม่นานนัก มันก็คว้าไปที่มือของบรูคลินจนกระทั่งตัวของเธอนั้นเสียหลักก่อนจะล้มไปชนกับเจ้าเกนจิทำให้ทั้งสองคนตอนนี้อยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่สุดๆ เมื่อเด็กหนีไม่ได้ไอ้เจ้าแฮปปี้ก็ตะโกนด่ามาว่าพวกเธอไม่รู้ตัวหรือไง ว่ากำลังทำให้ตัวเองตกอยู่ในอันตราย แต่ทันใดนั้นเขาก็ถูกไม้ลึกลับพุ่งเข้ามาฟาดไปที่ท้ายทอยป้าบจนสลบไป และปรากฏร่างของหนุ่มน้อยโผล่ออกมาจากโพรงหญ้าแถมยังมีไดโนเสาร์ตัวเขื่องวิ่งตามเด็กคนนี้มาด้วย เกนจิกับบุ๊กลินก็ถึงกับช็อก เบนเหรอ เขาก็เลยตอบกลับมาว่า อะไรวะเฮ้ย ทำหน้าจะกะเห็นผีเนี่ย ในเรื่องราวของ Jurassic World Camp Cretaceous นั้นจะเป็นยังไงต่อ เอาไว้ติดตามชมกันในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ฝาก Subscribe และกดไลค์กันด้วย รับรองว่าตอนหน้ามา มันแน่นอน